เงินนะครับ ในใบสำคัญจ่าย กรณีเราเผลอ กดอัปเดตนะครับว่าจ่ายเงินแล้วนะครับ เราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ ก็ให้คลิกที่จ่ายเงินแล้ว แล้วก็ทำการยกเลิกการชำระเงิน นะครับ ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาให้ยืนยันนะครับ ในกระบวนการนี้ระบบจะทำการยกเลิกสมุดรายวันจ่ายด้วยนะครับ เพราะตอนที่เราทำจ่ายเงินเนี่ยอัปเดตจ่ายเงินแล้วเนี่ย ระบบได้สร้าง สมุดรายวันขึ้นมา 1 ใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบก็จำเป็นที่จะต้องทำการบอยออกด้วยนะครับ จากนั้นให้กดยืนยันนะครับ ระบบจะรีสถานะกลับมาเป็นอนุมัติแล้วนะครับ เพื่อรอจ่ายต่อไปนะครับ แต่ถ้าว่า กรณีที่เราต้องการที่จะยกเลิกใบสำคัญจ่ายด้วยนะครับ เราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้กดยกเลิกนะครับ กระบวนการนี้คือการยกเลิกใบสำคัญจ่ายเลยนะครับ แล้วก็ทำการยืนยัน หลังจากที่เรายกเลิกใบสำคัญจ่ายแล้วนะครับ ก็จะลิงก์มาที่ เอกสารเตรียมจ่าย นะครับ เอกสารใบนี้นะครับที่เราทำการ assign payment ไปตั้งรอไว้แล้วก็ทำจ่ายนะครับ เมื่อมีการยกเลิก ใบ Payment Voucher นะครับ ระบบก็จะกลับมาเป็นรอ assign payment เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีนี้เราต้องการที่จะ ยกเลิกบิลออกไปเลยนะครับ ก็ให้เลือกแล้วก็ทำการยกเลิกบิลนะครับ กระบวนการนี้ระบบจะเข้าไปทำการยกเลิกใบ UV นะครับ Purchase Voucher อีกใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำการตั้งจ่าย แล้วก็อัปเดตเพื่อเตรียมจ่าย กระบวนการนั้นจะมีการสร้าง ตัว Voucher ไว้อีกหนึ่งใบในสมุดรายวันนะครับ เพราะนั้นถ้ายกเลิกตรงนี้ระบบก็จะทำการยกเลิก สมุดรายวันออกด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวลองเรามาดู สมุดรายวัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีการวอยออกไป 2 ใบนะครับ ใบแรกนะครับก็คือเป็นใบที่เราทำการ อัปเดต payment นะครับ ตอนที่เรา อัปเดตว่าจ่ายแล้วนะครับ ระบบก็จะมาสร้างไว้นะครับ ตอนนี้เรายกเลิกการชำระเงิน ระบบก็จะมา void ออกให้นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือใบ UV นะครับ Purchase Voucher ตัวนี้ที่เราทำตั้งจ่ายไว้นะครับ เครดิตเดบิตเหมือนกันนะครับ ระบบก็จะตามกลับมา void ออกด้วยนะครับ โดยรวมระบบการยกเลิก ใบสำคัญจ่ายนะครับ ทั้งที่จ่ายแล้วนะครับ หรือยังไม่จ่ายนะครับ ก็จะมี process ประมาณนี้ครับผม